แอบดูของเล่นในร้านแม่ ตอนนี้แม่มีของเล่นมาลงใหม่นะนี่ นี่ <laughs> แม่ เอามาจากไหนอะ
ซื้อมาจากร้าน
ซื้อมาจากร้านเหรอ อันนี้ราคาอะไรเนี่ยร้อยยี่สิบห้านะเพื่อนๆ ดูดิแมคโครคันใหญ่นะ มีใครอยากให้พี่รีวิวอันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะ เพราะว่ายังมีอีกที่หน้าร้านนะก็ยังมีนี่ <laughs> มีแมคโครนะ มีสองคันนะตอนนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะแม่ สีม่วงอะคือรถอะไรอะ รถตักทราย เออ รถตักทรายนี่ใครจะไปเล่นทรายนะ ไปทะลงทะเลนี่เอาไปด้วยนะคันนี้นี่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้แม่ขาย ร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนๆ แต่เป็นคันใหญ่นะ แล้วก็พลาสติกค่อนข้างดีเลย แล้วก็อันนี้คือรถถังนะนี่ รถถังแดง โอ้โห อันนี้คันใหญ่มาก ดูนะ รถถังมีจรวด missile ด้วยนะ ของประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ รถถังนี้นี่ และนี่ก็คือรถถังสีเขียว เออ มีสีแดงแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะ แบบเดียวกัน แต่ว่าคนละสีเฉยๆ อันนี้คือมีคนจองแล้วเหรอแม่
จองแล้ว
เฮ้ย อันนี้มีคนจองจองอะไรไปเนี่ย ว้าว อันนี้จองไปแล้วนะจ๊ะ นี่คือรถอะไรแม่ Turbo Power เนี่ยเขาเรียกรถอะไร โฟวินเหรอ แม่บอกโฟวินนะ แล้วก็ อู้ ดู โอ้โห ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ หวยออกไปเนี่ย เก้าสามหก แล้วก็นี่ อุ้ย รถถังสีเขียวนะ อันนี้เขาจองมาแล้วนะ นอกจากนี้ก็ยังมีของเล่นคุณหมอนะ มีปืนด้วยเนี่ย มีของเล่นหลายอย่าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเล่นแผงนะ ราคา สามสิบห้า บาท เพื่อนๆก็เนี่ยมีรถแมคโครเหมือนกันนะ มีทำอาหารด้วย มีตุ๊กตงตุ๊กตานะนี่ อยากให้พี่รีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะรีวิวไอติมสักแท่งหนึ่งก่อน ซึ่งก็เป็นไอศกรีมเนสเล่นะครับผม แบบเดิมเพราะว่าไอติมร้านแม่เป็นไอติมเนสเล่นะ ดูสิโอมีหลายอย่างเลยอะ กินอะไรดีอะ ว้าว กินอะไรดีนะ ขอกินไอติมหนึ่งแท่งนะ ขอกินไอติมหนึ่งแท่งนะ <laughs> แม่บอกว่าโอเคเชิญเลยห้าแท่งเลยเหรอ ว้าว แม่ชูเลขห้านะ บอกกินได้ห้าแท่งเมื่อกี้ เห็นปะ เดี๋ยวเรากินอันนี้ดีกว่า นี่เลย ไอติมโมจินะเพื่อนๆเป็นขนาดจัมโบ้ด้วยนะ โมจิวานิลา วันนี้กินไอศกรีมเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะ แดดแรงนะวันนี้ นอนสบายเลย นี่นะเพื่อนๆวันนี้แดดแรงมากเนี่ย แดดแดด นี่จ้ะ เรามากินกันเลยนะ อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งด้วยนะ เพราะว่ามันแข็งนะเพื่อนๆนี่ แล้วก็อย่าลืมขอช้อนด้วยนะ นี่ ว้าว เป็นไงโมจิขาวนวลมากเลยนะ เป็นโมจิวานิลาอุ๊ มันแข็ง แข็งจริงเนี่ย ทำให้รู้ว่ามันแข็งจริง รอก่อนแป๊บนึง โอ้โหเราต้องรอให้มันแบบว่า ละลายสักนิดนึงนะมันแข็งมากแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆซื้อจากร้านไปใช่ไหมกว่าจะถึงบ้านเนี่ยแล้วไปกินที่บ้านอ่ะเออมันก็จะนิ่มกำลังดีนะแต่ว่าอันนี้พี่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยมันก็เลยยังแข็งอยู่ระหว่างที่รอนะใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องนี้เอาไว้นะเดี๋ยวจะทำคลิปอะไรมารีวิวเรื่อยๆหรือว่าอยากจะให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะถ้าเกิดว่าพี่ทำได้เนี่ยเดี๋ยวจะรีบทำให้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนเนี่ยจะต้องใช้เวลาเพื่อนๆก็อาจจะต้องรอสักหน่อยนะบางอันเนี่ยพี่ก็มีทำไปแล้วด้วยนะอันที่น้องๆขอมาเนี่ยอาจจะต้องตามย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะเพื่อนๆ อ่าเริ่มนิ่มแล้ว นี่ พอนิ่มแล้วนี่มันก็จะจิ้มเข้าไปได้เมื่อกี้คือช้อนหักเลย อืมยังแข็งอยู่ อืม อืม เวลาคือฟินมาก แล้วก็ ชอบแป้งโมจิแต่ต้องรอให้มันนิ่มอีกนิดนึง อันนี้ยังแข็งไปเห็นเกล็ดน้ำแข็งมาเนี่ยเกล็ดน้ำแข็งเลย อืม คลิปนี้มาสั้นๆนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ อืม อืม
รถกระบะมีอยู่ตรงนี้สอง